<laughs> สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลนะจ๊ะ วันนี้เรามีออเดอร์มะพร้าว
อย่างอีก สวัสดีครับ ว่าข้าว
ปอกมะพร้าวนะจ๊ะ เรามีออเดอร์มะพร้าว วันนี้พามาเดินในป่านะจ๊ะ เธอได้นับบ่ บ่ทันได้นับเลยเนาะ
เยอะ
อัน อันนี้คือมะพร้าวกะทิเนาะจ้ะ มะพร้าวกะทิ แต่อันนี้ก็คือจาวมะพร้าว อันนี้จาวมะพร้าว เรามีออเดอร์มานะจ๊ะ ทำตามออเดอร์เท่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาว่าง แล้วก็มะพร้าวก็หมดลูกนะจ๊ะเนาะ มะพร้าวอันหน้าแล้ง อ่า ก็บ่จับลูกแล้วจ้ะมะพร้าวนี่ หน้าแล้ง อ่า ลูกค้าสั่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ล่ะจ้ะ ยี่สิบสามสิบลูกก็ได้ว่าซั่นว่า แต่ก่อนยุ่งๆยากๆเนาะ ยุ่งๆยากๆก็เลย เพิ่นโทรมาก็เลยบอกว่า เออ เบิ่งก่อน <laughs> เดี๋ยวสิบอกสามีให้เนาะ ก็เลย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้าเมืองก็เลยทำตามออเดอร์เนาะจ้ะ โอ้น สมิน สมุนเพิ่น ไปนำก้นพ่อบ่น้อ พู้นน่ะ ไปแล้ว ไปกับพ่อไหม พู้น พ่อไปไสก็ไปนำเนาะจ้ะเนาะ อีกตัวหนึ่งตีนคิงว่าตีนคิงแล้วลูกชายล่ะ ตัวนี้ฮักเป็นพิเศษเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าขาเพิ่นเปไปแล้ว ไปกับพ่อแล้วเนาะจ้ะ <laughs> ในป่าก็คันได้ทำความสะอาดเนาะจ้ะ ใบบักนัดโลนเต็มอยู่ ในป่า ไปแล้วจ้ะ สมุนของเราแล่นไปนำพ่อแล้ว อืม เหล็กปอกมะพร้าวเนาะ เหล็กปอกมะพร้าวจ้ะ เหล็กปอกมะพร้าว อันนี้ก็กองมะพร้าวไว้ถ้าเป็นปุ๋ยหมักเนาะจ้ะ ยามเขาละลายพู้นล่ะ เพราะว่าเราบ่มีเครื่อง เราบ่มีเครื่อง อ่า ปอกเนาะจ้ะ เราบ่มีเครื่องบด โอ้ น่ะใบบักนัด รกจ้ะ <laughs> ป่ารก ยังไม่ทำความสะอาดป่า นี่จ้ะ ใบบักนัดเต็มเลย เขาเอิ้น อ่า ปั๊บเนาะ ภาษาเกาะก็ปั๊บ อ่า ภาษา อั่น ภาษาไทยเราก็ใบบักนัดบ่ ผู้ลางคนก็เอิ้น อ่า ใบเตยทะเลเนาะจ้ะ ใบเตยทะเล อ่า ภาษาอังกฤษ pandanus เนาะจ้ะ pandanus ลูกเขาบ่เห็น ซุมื้อนี้บ่เห็นลูกเขา ก็สิเป็นช่วงช่วงแล้วจ้ะ ไปแล้ว อันนี้สวน สวน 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 ถั่ว <laughs> เด็ดอัน อันนี้ไปกินก็จ้ะ กินกับส้มตำ ผักบุ้ง เกิดอยู่ในสวนถั่วเนาะจ้ะ เดี๋ยวก่อนสิพาไปเบิ่ง เราจะทำการนับเนาะจ้ะ
ขาดขึ้น
<laughs> นั่นล่ะมันขาด ขาดคน
หาหน่วยใหญ่ๆบัง
มะพร้าวกะทิเนาะจ้ะ เก็บใส่ถุง พอได้ตื่มกันไปจ้ะ บักพร้าวอยู่นี่มันถูก ตอนนี้ก่อนขายหน่วยละสามสิบห้าเซนเนาะ แล้วก็หนักพร้อม หนักเรือพร้อม หนักเจ้าของพร้อม แต่ว่าเพื่อลูกค้าเนาะ ปะปนกันไป ทำเพื่อลูกค้าเนาะจ้ะ <laughs> แต่กี้ขายมาทีแรกขายยี่สิบเซน ยี่สิบห้า เดี๋ยวนี้ก็ของขึ้นเรื่อยเรื่อยเนาะ ยี่สิบห้า สามสิบ เดี๋ยวนี้หน่วยละสามสิบห้าเซนจ้ะ มะพร้าว มะพร้าวขูดกะทิเนาะจ้ะ เจ้ามะพร้าวคือกันจ้ะ ร้อย ร้อยละสามสิบก็คือหน่วย ถูกหน่วยละสามสิบเนาะ
หยิบนี่เลย
เจ้ามะพร้าวก็หน่วยละสามสิบห้า เดี๋ยวนี้อิหยังก็แพงเนาะ ค่าน้ำมูกน้ำมันเรา ของอยู่ของใช้เนาะจ้ะ เราก็ขึ้น อ่า เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามเนาะ เบิดแล้วบ่ ได้จักหน่วย
สิบสี่
ฮะ
นี่ไปหาอีกเลย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
หาอีกหกหน่วย
<laughs> หาอีกหน่วยหกหน่วย เพราะเพิ่นว่ายี่สิบสามสิบหน่วยก็ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าก่อน
อืมแนว
อันอยู่ข้างเทิงเรือนสามหน่วยกันเดะ เพราะว่าก่อนอันเขาอั่นบอกว่ายี่สิบสามสิบหน่วยก็ได้จั่งซี้นะ ก่อนปฏิเสธไปแล้วเดะ แต่ลูกค้าเพิ่นก็สิในเมืองอาจสิบ่มีหาซื้ออีหลีล่ะ เพราะมันแห้งแล้งเนาะ มัน มัน มันช่วงหน้าแล้งบัดนี้ เอ่อ มะพร้าวก็บ่ออกลูกเนาะจ้ะ มะพร้าวบ่ออกลูกแล้วก็บ่ร่วงบ่หล่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะมันก็สิมีเจ้าแหน่จักหน่อยได้ยี่สิบสี่ลูกว่าซั่นว่าสิไปหาอีกหกลูกให้มันได้สามสิบหน่วยว่าซั่นว่าว่าอั่นก่อนว่ามันบ่มีเพิ่นก็ว่าหาให้ฉันแหน่สามสิบยี่สิบหน่วยว่าซั่นว่าก็ได้ว่าซั่นว่าก่อนก็เลยโอ้โอเค ต้อง <laughs> ต้องเฮ็ดให้เพิ่นนะจ๊ะเฮ็ดให้ลูกค้านะจ๊ะลูกค้าที่เคยซื้อผักซื้อหยังนำก่อนเนาะเพิ่นก็เคยสั่งผักกันสั่งอั่นอ่าสั่งอั่นมะพร้าวตลอดล่ะจ้ะสั่งมะพร้าวตลอดยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกอีกสี่หน่วยนะ <laughs> เพราะว่าก่อนบอกว่าปอกมาให้เฮ็ดให้ก่อนเฮ็ดกะทิ อันให้ก่อนทอดกล้วยมื้อนั้นก่อนเลยบ่ทันได้ทอดเนาะนี่จ้ะอีกสี่ลูกเนาะจ้ะบ่พอมะพร้าวไม่พอ <laughs> บรรยากาศหน้าเกาะนะจ๊ะมาวันนี้พามาปอกมะพร้าวมาเว้าเรื่องมะพร้าวให้ฟังเนาะจ้ะเนาะเราเฮ็ดให้ลูกค้า <laughs> ลูกค้าอยากได้ก็เลยตามใจลูกค้านิดนึงเนาะจ้ะบรรยากาศหน้าเกาะเนาะจ้ะเรือเขาเจ้าก็คันได้มาเอาดอกจ้ะเรือผู้ใดบุลอยมาโอเคค่ะ ก่อนก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะมาส่งกำลังใจให้ goneสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ <laughs> ที่อาศัยอยู่หมู่เกาะมาแซวเนาะจ้ะเมืองหลวงก็คือมาจูโรเนาะจ้ะใช้อ่าใช้อ่าชีวิตแบบบ้านๆล่ะจ้ะ <laughs> ก่อนก็เว้าไทยสิตกลาวก็เลย ขอเว้าแบบภาษาบ้านๆเจ้าของนั่นเนาะจ้ะเนาะไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ